สวัสดีค่ะพี่น้อง จูลี่สิพามาเบิ่ง สิพามาแอบ สิพามาจอบเบิ่งเห็ดป่านี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ จูลี่บ่แน่ใจดอกว่ามันทันได้ขึ้นหรือยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเห็นฝนตกหลายมื้อเป็นอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้อง ตกตกหยุดหยุด แล้วก็ฝนตกก็แดดออก จูลี่ก็เลยสิพามาส่องเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งดูว่าเห็ดมันสิทันได้ออกแล้วไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่เห็นทางอื่นเพิ่นเก็บกันลืมๆ จูลี่ก็อยากเก็บอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย แต่มันยังบ่ทันได้ออก เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะว่ามันทันได้ออกแล้วไป ตามมาเลยค่ะ นี่หม่องนี้ล่ะค่ะพี่น้อง จูลี่เคยพามาเบิ่งเทื่อนึงแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้อง โดนแล้วล่ะ ตั้งแต่มันแห้งๆอยู่พุ้นนะคะพี่น้อง พอดีว่าช่วงนี้เห็นเป็นฝน ฝนตกฮำ ฝนตกใส่แล้วกะ จูลี่ก็เลยบ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ อยากมาเบิ่งอีกเทื่อนึง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่ลุยป่าก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ จั่งมาเบิ่งกันค่ะ นี่สิพาไปพู้น อันนี้ก็ผักกูดเด้อค่ะเด้อ ชนิดนี้เพิ่นเอิ้นว่า bracken fern ค่ะพี่น้อง จูลี่บ่แน่ใจว่าออกเสียงถูกบ่บุเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ พวงขึ้นค่ะพี่น้อง เต็มอยู่ค่ะ แต่มื้อนี้จูลี่บ่เก็บเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่สิมาเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง พู้นน่ะค่ะ เต็มอยู่ค่ะ นั่น นี่ ชนิดนี้สิเกิดอยู่นำภูเขาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะค่ะ พวงขึ้นซาบลาบอยู่ค่ะพี่น้อง พู้น พู้น เต็มป่าอยู่ค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปเบิ่งเห็ดเฮาดีกว่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ผักกูดกะสะออนค่ะพี่น้องเอ้ย ผักกูดกะหลายๆ เป็นตาหน่ายนี่ อยากได้เห็ดค่ะ บ่แม่นอยากได้ผักกูด <laughs> ที่มาหาที่มาเลาะต้นนี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าจูลี่เคยมาเก็บเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่เคยมาเก็บ มันเคยมีค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ แต่มื้อนี้ ตอนนี้จูลี่ยังบ่ทันได้เห็นดอกค่ะพี่น้อง สงสัยสิบ่ทันได้ขึ้น หรือสงสัยสิบ่มีบุปีนี้ จูลี่ก็บ่แน่ใจ หาเบิ่งเลาะแล้วค่ะ เลาะเบิ่งแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้เห็นฮอยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันมีสองต้น เดี๋ยวจูลี่สิพาไปอีกต้นหนึ่ง อยู่บริเวณเดียวกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้อง เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง สองดอกนี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ย สามดอก <laughs> เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สามสี่ดอก โอ้ย ตาย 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 พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้ว ได้เก็บเห็ดแล้วเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ว้าย นั่น เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นั่น นี่ค่ะ มะราว นี่แหละค่ะ เพิ่นเอิ้นมะราวค่ะพี่น้อง นั่น เห็นบ่ นี่ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ต้นนี้มีค่ะพี่น้อง เห็นบ่ จูลี่บอกแล้ว เพราะว่าจูลี่เคยมาเก็บค่ะพี่น้อง ดอกนี้รู้สึกว่าสีนั่นแล้วค่ะ เหี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง นี่ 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 ไปค่ะ เดี๋ยวจูลี่พ้ออีกอยู่ เดี๋ยว นี่ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ มะราวค่ะพี่น้อง มะราว โอ้ย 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 นี่ พู้นอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง พู้นก็อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ได้อีหลีค่ะพี่น้อง ละเบิ่งดูล่ะค่ะ ละเบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย ต้นนี้เกิดแล้วค่ะพี่น้อง หือ เกือบแม่นบ่ได้มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อุ้ย บ่เห็น หือ เกือบแม่นบ่ขึ้นมาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ย ได้กินอีหลีค่ะพี่น้อง หลายดอกอยู่เด้ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง อ๋อ โอ้ย นี่ก็อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นั่น เห็นบ่ค่ะ นี่ โอ้ย อันใบอันนี้มันเป็นน้ำๆ <laughs> ใบมันหยิกๆ เอา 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 นี่ โอ้ย นี่ นั่นพี่น้อง นี่ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ย ได้อีหลีค่ะพี่น้อง โอ้ย จูลี่เห็นอยู่หม่องพู้นอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง พู้นน่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ไปเดี๋ยวจูลี่สิพาไปเก็บเลยค่ะเด้อ โอ้ย เดี๋ยวจะเฝ้า ก่อนไปจูลี่สิให้เบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้อง อัน จักแม่นเห็ดอิหยังบุค่ะพี่น้อง นี่ นั่นค่ะพี่น้อง นั่น อันนี้จูลี่บ่รู้มันเห็ดอิหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวจูลี่บ่กล้าจับเด้อค่ะ เดี๋ยวเพราะว่าย่านมันเป็นอันเห็ดเบื่อแล้วก็ไปจับเห็ดอันนั้นเฮา นี่ นี่ค่ะพี่น้อง ข้างหลังเป็นกีบๆค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้จูลี่ คันจูลี่บ่ได้เก็บเห็ดอันมะราว จูลี่ก็สิจับอยู่ค่ะ แต่พอดีจูลี่เก็บเห็ดมะราว จูลี่เลยสิบ่จับเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจูลี่สิพาไปเอาดอกพุ้นเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวดอกที่เห็นนะคะ พู้นน่ะค่ะ ดอกพู้น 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 เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ต้นนี้ได้หลายดอกอยู่ค่ะพี่น้อง ต้นนี้ ต้นนี้คืออยู่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ โอ้ย นั่นก็อีกดอก สองดอกค่ะพี่น้อง นี่ก็อีกสองดอก สองดอกน้อยๆ อันเห็ดชนิดนี้ค่ะ เห็ดเบื่อก็มีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ระวังให้ดี เท่าที่จูลี่เห็นนั่นที่มันเบื่อนั่น มันสิออกสีน้ำตาลเนาะพี่น้อง น้ำตาลเข้มๆเลยค่ะพี่น้อง บ่แม่นแบบนี้เด้อค่ะ มันสีน้ำตาลเข้มๆเลยค่ะ น้ำตาลออกดำๆเลยค่ะพี่น้อง จูลี่เคยเก็บไปเทื่อนึง ดอกน้อยๆค่ะพี่น้อง เคยเก็บไปเฮ็ด โอ้ย ที่จริงจูลี่ก็สิบ่ได้ บ่กะสิเฮ็ดดอกค่ะ แค่สิเก็บไปให้พระเอกจูลี่ลาวเบิ่ง พระเอกจูลี่ลาวผัดว่ากินได้กินได้ว่าซั่น เฮ็ดโลดว่าซั่น <laughs> จูลี่ก็เลยเอาไปผัดรวม แล้วจูลี่ก็แบ่งอันดอกนั่นให้ลาวกินพี่น้อง โอ้ย ลาวกินแล้ว <laughs> มันเบื่อค่ะพี่น้อง ลาวเทิงฮาก โทษเด้อค่ะ เทิงขี้เทิงฮาก โอ้ย เกือบได้ไปหาหมอ แต่ว่าโทรไปอยู่ แต่หมอบอกว่า ถ้าอาการบ่ดีขึ้นก็ให้มาว่าซั่น หมอก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งค่ะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย สรุปแล้วลาวขี้ลาวฮากแล้วก็อาการก็ดีขึ้น ก็เลยบ่ได้ไปหาหมอ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาลาวก็กินบ่ได้อีกเลยค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้ กินแต่จูลี่ จูลี่กินอยู่ค่ะ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มันสิยาวโพด เดี๋ยวจะค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะ เลาะเบิ่งอีกก่อนค่ะพี่น้อง เบิ่งอีกจักหน่อยก่อน เลาะ นั่น พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย มาหม่องนี้ได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง พอได้กินอยู่ค่ะ นี่เห็นบ่คะพี่น้อง เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอาเอื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย นึกว่าสิบ่ได้กินนำเพิ่น นึกว่าสิบ่ได้เก็บนำเพิ่น ได้เก็บได้กินอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย เกือบแม่นมาบ่ทันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มีอีกบ่ เบิ่ง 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 โอ้ เฮ้ย อย่า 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 ได้อีหลี ได้กินอีหลี โอ้ นี่ เดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ต้นนี้เด้อค่ะเด้อ นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นใหญ่ๆนี่ค่ะพี่น้อง ต้นนี้อยู่เลิกเข้ามาอีกกว่าต้นหนึ่งหั่นค่ะพี่น้อง ต้นหนึ่งหั่นอีก อยู่ เดี๋ยว อยู่ไปทางพุ้น เดี๋ยวบ่เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อค่ะ เดี๋ยวจูลี่เลาะเบิ่งอีกแป๊บนึงค่ะ ว่ามันสิมีอีกบ่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่สภาพป่าสิเป็นแนวนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเบิ่งดีๆค่ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง เห็นแล้วเราจูลี่สิให้เบิ่งค่ะ นี่คืออีกดอกหนึ่ง พอแล้วค่ะ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง อยู่ข้างล่างมันสิทันขึ้นแล้วไปเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวย่างเลาะค่ะ แป๊บนึง อีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย โอ้ย ได้หลายอยู่ค่ะมื้อนี้ โอ้ย ได้พอกินอยู่ค่ะ โอ้ย พอดอกนี้ดอกน้อยๆ ดอกนี้ดอกน้อยๆ โอ้ย หลุดซ้ำ โอ้ย มันเป็นป่า ต้องเลาะเบิ่งรอบๆต้นมันเด้อค่ะพี่น้อง จูลี่เลาะรอบๆต้นมันค่ะ พู้น นั่นก็อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ยืนตระหง่าน ยืนเฮ็ดอาดลาดอยู่ พู้นพี่น้อง งามขนาดดอกนี่ สวย โอ้ย สวยค่ะ สวย ดอกนี่สวย งามงามงาม โอ้ คืออยู่ค่ะ คืออยู่มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ต่อค่ะ ต่อ ต่อ ต่อค่ะ ยังไม่หมด ยังมีอีก นี่ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ยังมีอีก ยังมีอีก นั่น นี่ก็ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ย งามค่ะพี่น้อง งามงามงาม เก็บค่ะ เก็บ เดี๋ยวจูลี่เลาะแป๊บนึงค่ะ คันเห็นแล้วสิให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเบิ่งดอกนั่นค่ะพี่น้อง สงสัยกวางสิเตะค่ะพี่น้อง เบิ่งทรงอะ นี่ สงสัยมันแม่นมันล้มเอง มันดอกใหญ่หลาย มันล้มเอง นี่จั่งใดจูลี่บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฮอยมันหักค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ ใหญ่อาดลาดอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ มาบ่เสียเที่ยว พู้นพี่น้องเห็นบ่ค่ะ พู้นน่ะ นั่นก็แม่นเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะ ไปเก็บ ไปเอาค่ะ ไปเอา โอ้ย เดี๋ยวเอาดอกนี้วางไว้ก่อนค่ะพี่น้อง นั่น นี่ โน่น โอ้ย ดอกใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดอกนี้รู้สึกสิเฒ่าๆแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง กินได้อยู่ค่ะ โอ้ย งามงามงาม เลาะเลาะ ต่อต่อค่ะ ต่อ โอ้ย เกือบแม่นบ่ขึ้นมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เรามาดูดอกนี้กัน นี่ก็อีกดอกหนึ่ง นี่ อู้ อิ่มอิ่มอิ่มเฮามื้อนี้พี่น้อง อยู่เลาะบ้านผัดบ่ทันได้ออกค่ะพี่น้อง อยู่เลาะบ้านก็ได้ เลาะอยู่ประจำ เลาะอยู่แทบทุกมื้อ บ่ทันได้เห็น บ่ทันได้ออกค่ะพี่น้อง อันนี้จูลี่ย่างขึ้นมาเทิงเขา นึกว่าแม่นอยู่ข้างล่าง มันสิขึ้นก่อนอยู่เทิงเขาค่ะพี่น้อง โอ้ย เกือบแม่นบ่ขึ้นมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เกือบแม่นมันเฒ่าก่อนค่ะพี่น้องเอ้ย ที่จริงมันก็สิมีสามต้นอยู่นำกันอยู่เนี่ยพี่น้อง อยู่บริเวณเดียวกันนี่สามต้นค่ะพี่น้อง เท่าที่จูลี่เห็นเนี่ย สองสามต้นเนาะค่ะเนาะ อีกต้นหนึ่งบ่มีค่ะ ต้นแรกที่จูลี่พาเข้ามาบ่มี สองต้นนี้มีพอได้กินค่ะพี่น้อง โอ้ย โชคดีขนาดค่ะพี่น้อง โชคเฮามื้อนี้ เลาะต่อกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ จั่งมาเบิ่งกันค่ะ สลัดสนั่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กินค่ะพี่น้อง ซั่นกะคลิปนี้กะสิเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พุ้นพี่น้อง มะลาวจูลี่ ได้กินนำเพิ่นแล้วค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย